และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าคือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบในตำนาน ร้านชอบะหมี่เกี๊ยว บอกเลยครับแต่ละเมนูโคตรน่ากินไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เต็มเครื่องบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงใส่หมูกรอบใส่เนื้อปูจุกๆหรือจะเป็นเกี๊ยวน้ำชิ้นโตๆซุปหอมๆปิดท้ายกันที่ข้าวหมูกรอบหนังฟูๆ
อืมเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มเหมือนเขาใส่แบบน้ำมันอะไรสักอย่างทำให้แบบมันมีกลิ่นมันมีรสชาตินิดๆแล้วเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มมันก็จะเป็นรสชาติแบบ base กลางๆแต่เป็น base กลางที่อร่อยเออเป็นบะหมี่ที่อร่อยมากเลยนี่แล้วดูหมูกรอบหมูกรอบชิ้นนี้ชิ้นหากินเลย นี่ดู หมูกรอบโคตรดีเขาเป็นหมูกรอบสไตล์แบบเอาหมูไปต้มก่อนให้มันเปื่อยๆแล้วก็ทำให้หนังมันฟูๆแล้วตัวหมูมีความเค็มนิดๆเหมือนใส่เกลือไปนิดๆให้มันมีความเค็มๆแล้วมันจะหอมๆกินเข้าไปแล้วแบบหนังกรอบๆฟูๆเค็มๆเป็นหมูกรอบสไตล์ไทยที่ perfect มากเดี๋ยวดีอยู่นะตัวใหญ่เกี๊ยวแบบแป้งบางๆแล้วตัวใหญ่ๆไส้แน่นๆ โอ้หอมหอมมีน้ำมันงานิดๆดูแก๊งหมูกรอบอย่างนี้เป็นหนังเลยนะอ่ะลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนี่เป็นหนังฟูๆเลยเขาใส่มา อืมอืมหมูกรอบเนี่ยเป็นหมูกรอบแบบเดียวกันที่ใส่ในบะหมี่แต่น้ำราดหมูกรอบเนี่ยโคตรดีน้ำราดเขาจะมีความแบบหวานหวานแล้วก็เค็มๆหวานนำแล้วเค็มตามแล้วเป็นรสชาติที่กลมกล่อมกำลังดีเป็นเป็นรสชาติที่ไปด้วยกันได้อะแล้วหมูกรอบมันไม่เลี่ยนเว้ยพอมาเจอน้ำราดอย่างเงี้ยปกติถ้าเรากินหมูกรอบเงี้ยเราเจอน้ำราดหวานหวานอะแล้วหมูกรอบมันก็เลี่ยนๆอะมันไปด้วยกันเลยแต่อันเนี้ยมันไม่เลี่ยนเว้ยมันเหมือนมันช่วยกันเว้ยเป็นน้ำราดหมูกรอบร้านหนึ่งที่อร่อยเลย
สำหรับใครที่อยากมาลองกินร้านชอบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจริงๆเขามีหลายสาขาแต่สาขาที่ผมมากินคือแถวๆหมู่บ้านสัมมากรเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้บอกเลยใครชอบกินหมูแดงหมูกรอบไม่ควรพลาด